สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puza Garage นะฮะอยู่กับผมปู้ที่ปรึกษาการขายนิสสันหัวทะเลโคราชนะครับ ตอนนี้นะฮะอยู่ในช่วงของนิสสันโปรโมชั่นโคราชนะครับผมก็นำรถมาเทียบสเปคให้อีกหนึ่งคู่นะครับผมอันนี้จะเป็นคู่ Cab Calibre นะฮะก็จะเป็นเจ้านิสสัน New Navara นะครับ 2.3 นะครับKing Cab Calibre ก็คือตัวยกสูงนะฮะเจ้าตัว cab ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด แบ่งเป็น2 part นะฮะในส่วนของตัวเตี้ยนะครับมี3รุ่นในส่วนของตัวยกสูงมีทั้งหมด2รุ่นนะฮะจะมีเจ้ารุ่น E นะครับตัวเริ่มต้นกับรุ่นตัว V ก็คือตัวท็อปสุดเลยนะครับเดี๋ยวฝั่งซ้ายมือนะฮะจะเป็นฝั่งขวาก่อนก็ได้นะครับฝั่งขวาจะเป็นตัว Calibre E โทษครับ Calibre ตัว E นะครับ เป็นตัว E เริ่มต้นนะฮะราคาจะอยู่ที่ 769,000 บาท นะครับผมใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะไม่ 9,000 ก็ 5,000 นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยเดี๋ยวผมใส่เป็นราคาไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นตัว รุ่น Calibre V นะฮะแคปเหมือนกันทั้งคู่นะฮะราคาอยู่ที่ 809,000 บาทนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า ทั้งสองตัวนี้เนี่ยสเปคตรงไหนที่ต่างกันบ้างนะฮะแล้วก็ราคาที่ดิฟกันอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ยคุ้มไหมกับการที่เราจะขยับรุ่นนะครับจริงๆพอเป็นเงินดาวกับค่างวดเนี่ยต่างกันไม่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับดีไซน์ด้านหน้าเดียวกันทั้งคู่เลยนะฮะเป็นกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้า LED 4 ดวง พร้อมเป็น rain projector ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ทั้งคู่นะครับผมสิ่งที่ต่างกันนะครับก็จะมีจุดแรกจะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอก LED ในรุ่นท็อปจะมีมาให้ด้วยนะครับรุ่น E จะไม่มีไฟตัดหมอกเนาะตรงนี้เราก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเรามีความประสงค์นะครับ2เป็นกระจังหน้าแบบที่มีตัวเรดาร์เพิ่มขึ้นมาในรุ่น E นะฮะกระจังหน้าเรดาร์ก็คือมี การสแกนรถนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนพอทำงานร่วมกับระบบเบรกอัจฉริยะก็คือช่วยเบรกฉุกเฉินให้นั่นเอง นะฮะรุ่น V มีมาให้นะครับข้างหน้าแตกต่างกันเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยล้อจะเป็น17นิ้วเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาวนดูตรงนี้นิดหนึ่ง นะฮะอันนี้ยังไม่รวมชุดแต่งเนาะชุดแต่งอันนี้ก็คือใส่เพิ่มเติมได้เหมือนกันทั้งหมดเลย นะฮะอันนี้จะเป็นด้านข้างของเจ้ารุ่น E นะครับผม Calibre นะครับ ความสูงพื้นฐานช่วงล่างนะฮะตัวเดียวกันทั้งหมดเลยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันจุดต่อมานะฮะ มันต้องเทียบด้านข้างเนาะคันนี้เนี่ยเป็นรถลูกค้ารอส่งมอบแล้วนะฮะแต่ว่า ขออนุญาตรีวิวหน่อยเนาะก็คือจะมีในส่วนของตัวกระจกบานหน้า นะครับผมกระจกรุ่น E เนี่ยจะเป็น acoustic glass เฉพาะกระจกบานหน้านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดขยับเป็นรุ่น V กระจก acoustic glass หรือว่าซับเสียงเนี่ยจะให้ถึง 3 บานนะฮะจะมีบานหน้าแล้วก็บานด้านข้างซ้ายขวา นะครับผมแล้วก็กระจก 3 บานหลังนะฮะจะเป็นสีชามาให้นะครับทำให้ อันนี้มันติดฟิล์มแล้วแต่ว่าเห็นว่าความเข้มไม่เท่ากันเพราะว่ากระจกบานหลังเนี่ยดำกว่านั่นเองนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้ติดเป็นหลังดำกว่าหรือว่าเป็นใสเท่ากัน นะฮะก็คือมีกระจกเนาะที่แตกต่างกันด้านข้างนะครับกระบะท้าย ตัวเดียวกันเลยนะครับกันชนท้ายไฟท้ายเหมือนกันนะฮะเป็น LED ทั้งคู่นะครับพร้อมกับไฟเบรก LED นะฮะแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนก็จะเป็น LED ให้ทั้งคู่เหมือนกันกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับผมจะไม่แตกต่างกันอะไรกันนะฮะอันนี้ก็คือออปชั่นภายนอกนะครับที่ทั้งสองคันนี้จะได้ นะฮะเดี๋ยวผมพามาดูภายในรุ่น E นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ มือเปิดประตูโครเมียมทั้งคู่นะครับพร้อมกับตัว ตรงนี้นะฮะก็คือสามารถกดล็อกกับปลดล็อกรถได้จากตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นภายในนะครับของรุ่น E นะฮะก็จะเป็นเบาะผ้ามาให้นะครับ แผงประตูบุนุ่มเป็นเบาะเป็นผ้ามาให้เหมือนกัน นะฮะแอร์ตอนหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าจอเรือนไมล์ชุดเดียวกันนะฮะหน้าจอเรือนไมล์ traction control มีมาให้อยู่แล้วนะครับผม ปิดเสียงนิดนึงนะฮะ เกียร์เป็น manual 6 speed นะฮะก็คือทั้ง ทุกรุ่นที่เป็นยกสูงสามารถเลือกออปชันเกียร์ได้นะฮะว่าเป็นเกียร์ manual 6 speed หรือว่าจะเป็นเกียร์ออโต้7 speed นะครับหน้าจอตรงกลางเหมือนกันนะฮะแอร์แยกฝั่งอยู่แล้วนะฮะผม ปุ่ม push start นะครับมีมาให้อยู่แล้วนะฮะ โอเคตรงนี้ก็จะตกแต่งสี เงินนะครับสีเงินอันนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังแล้วก็มีสีเงินด้วยนะฮะเบรกมือนะครับตัวเชื่อมต่อ USB มีมาให้ทั้งคู่นะฮะ ข้างในนี้ก็มี USB ให้เหมือนกันนะครับผม อันนี้จุดแตกต่างกัน กระจกตัดแสงมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมพาไปดูรุ่น V นะครับว่าจะมีแตกต่างอะไรกันบ้างนะฮะ เจ้าคันนี้เนี่ยสเปคมันเดียวกันทั้งออโต้และก็เกียร์ธรรมดานะฮะแต่ว่าคันที่เราเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยพอดีเป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าจริงๆสเปคเหมือนกันหมดเลยแต่ความพิเศษของเกียร์ออโต้นะอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือเจ้าเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะฮะจะได้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับเป็นเทอร์โบคู่เนาะก็คือ เครื่องมันแรงกว่าเจ้าตัว โบเดี่ยวนั่นเองนะฮะถ้าเป็น เกียร์ออโต้โบคู่นะครับ เกียร์ออโต้ทุกคันเป็นออโต้เป็นโบคู่ 190 แรงม้านะฮะของนิสสันนาวาร่า นะฮะจะได้แยกรุ่นง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในเจ้ารุ่นท็อปสุดของตัว cab นะครับผมว่า จะได้ออปชั่นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะฮะไฟหน้าเปิดปิดออโต้อยู่แล้วนะฮะเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะฮะจะเป็น จะเป็นตัวปัดน้ำฝนออโต้นะฮะเจ้ารุ่น E จะไม่มีระบบปัดน้ำฝนออโต้มาให้นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมี ปัดน้ำฝนออโต้มาให้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ที่ผมว่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะ ไม่แตกต่างกันนะครับผมแอร์หน้าจอ เครื่องเสียงขนาด9นิ้วมีมาให้เหมือนกันหน้าจอเรือนไมล์เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แอร์แยกฝั่งซ้ายขวาอิสระอยู่แล้ว สวิตช์ปิดเปิดเจ้าการแจ้งเตือนตัวถอยนะฮะมีมาให้นะครับผม ตรงนี้ที่ชาร์จมีมาให้นะครับเหมือนกันนะฮะแล้วก็ จุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว วัสดุหุ้มเบาะนั่นเองนะฮะตรงนี้จะเป็นหนังนะครับเป็นเบาะหนังเนาะ เบาะหนังจากโรงงานนะฮะแล้วก็มีลายลวดลายใหม่นะครับผมเป็น ลวดลายของเบาะหนังด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะฮะตัว V นี่เลยครับผมเบาะไฟฟ้านะครับเป็นออปชั่นเบาะไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมานะฮะตรงนี้ได้เบาะไฟฟ้ามาให้ด้วย นะครับแอร์หลังมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมจากโรงงานนะฮะ แล้วก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับราคาต่างกัน 40,000 เบาะหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะฮะระบบแจ้งเตือนก่อนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินถามว่าจริงๆเนี่ย 40,000 เนี่ยคุ้มไหมนะครับแค่ระบบ แจ้งเตือนก่อนการชนและช่วยเบรกฉุกเฉินเนี่ย มันเกี่ยวกับ safe ผู้โดยสารโทษผู้ขับขี่เนาะ ถามว่าระบบตรงนี้สำคัญไหมก็ มีก็ดีกว่าไม่มีนะฮะแล้วก็เจ้า เงิน 40,000 เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมที่ตัดสินใจว่าจะเป็นรุ่นไหนดีนะฮะตอนนี้ได้เรื่องความปลอดภัยก็อาจจะทำให้ รถที่กำลังจะเกิดเหตุนะครับผม อาจจะผ่อนจากหนักเป็นเบาได้นะฮะหรือว่าจาก เบาเป็นแค่เกือบชนนะครับผมตรงนี้ถามว่า 40,000 คุ้มไหม แลกกับชีวิตผู้โดยสารผู้ขับขี่นะฮะก็ขึ้นอยู่กับทาง ทุกท่านที่รับชมอยู่เนาะก็เป็นส่วนต่างตรงนี้ละกันนะฮะ แต่ว่าตัวรถทรงจริงๆมันคุ้มมาตั้งแต่ตัว E แล้วนะครับถ้าไม่ได้คิดอะไรมากรถปกติสมัยก่อนก็ยังขับได้เลยนะฮะไม่ได้มีระบบอะไรเข้ามาช่วยเลยนะครับเลือกเป็นตัว E ก็ได้แต่ว่าบางคนอยากได้ เรามีกำลังทรัพย์ไหวนะฮะก็ขยับไปรุ่น V ก็ได้นะครับได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับถุงลมแอร์แบ็กมีมาให้อยู่แล้วนะฮะตัวนี้ นะครับผมยังไงก็ฝากกับเทียบสเปคนะฮะ Navara King Cab รุ่น E และรุ่น V ไว้ด้วยนะครับเป็น Calibre ทั้งคู่ นะครับผมราคาเดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้ ราคา 769,000 บาทนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับราคา 809,000 บาทนะฮะ ต่างกันเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าสเปคทั้งคู่นี้เนาะก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะฮะเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ยังไงก็ถ้าเกิดมันได้แมทคู่กันก็เดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวให้ดูเทียบสเปคให้อีกทีละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลนะฮะว่าออกรถอะไรยังไงเนี่ย ติดต่อเข้ามาเบอร์ตรงได้เลยนะครับที่เบอร์063นะครับ665 9949นะฮะหรือว่า เดี๋ยวผมจะฝากเป็น รายละเอียดไว้ข้างล่างเช่นกันเช่นเดิมนะฮะเป็นเบอร์โทรนะครับ ID Line แล้วก็เป็นเพจ Facebook นั่นเองนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปกับเจ้า2คันนี้เลยละกันนะครับผมสวัสดีครับ